สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มาพบกับพี่ตุ้มคนนาสารนะคะ วันนี้พี่ตุ้มจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ ต้นส้มเมานะคะ ต้นส้มเมาก็ มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็น ต่างใบก็สามารถเอามา ต้มกับ ปลาได้ ส่วนพ่นก็ สามารถเอามากินได้นะคะ พ่นก็เวลาสุกก็จะมีสีดำนะคะ1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ มาวจะออกพ่นมา ในช่วงเดือนตุลาคม ของทุกปีค่ะ ลูกมาวสุกก็ ยังเป็นอาหารของนก นะคะ ผลของส้มเมา เยอะแยะเลยค่ะ รสชาติของ ลูกเมาก็มีรสชาติ เปรี้ยวๆอมหวานนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในพุ่มของต้นเมานะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะ ต้นเมาก็เป็น ต้นไม้ที่เกิดขึ้น ตามธรรมชาติ เนี่ยค่ะ แล้วก็ออกไปดูลักษณะพุ่มโดยรอบนะคะ นะคะด้านทางด้านนอก คลิปนี้ พี่ตุ้มคนนาสารก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ